ไปค่ะทุกคน
แปดเค
เห็นไหมคะห้อยอย่างงี้มันเห็นถึงไหนวะเนี่ย
มันเห็นหมด มันเห็นหมดกิ๊กไม่ต้องเล็ง มันเห็นทั้งหมด
เอาอันไหนไปถ่ายเนี่ย
อันนี้ ใช่ไหม
ไปทางนู้นหน่อยเนี่ยเออเออ อุ้ย หนึ่งสอง เต็มตัวเลยเหรอ หนึ่งสองสาม รัวเลยหมดอะ อืมกดรัว อืมบิวเองพร้อม เออขออะไรนะ เดี๋ยวนะหนึ่งสอง <laughs> เจิงซ้ำ เออนั่นอะ